เบส คำสิงห์หวานเวอร์ บอกรักตงตงออกสื่อ รักนะคุณแฟน คบหากันชัดเจนมากๆ สำหรับคู่รักเบส รักวนีคำสิงห์ ลูกสาวนักมวยชื่อดังสมรักคำสิงห์กับตงตงเดอะสตาร์หรือกฤษกรกนกธรที่มักจะมีภาพหวานออกมาให้แฟนๆได้ชื่นชมกันบ่อยๆ ล่าสุดเบสโพสต์หวานอีกครั้ง ผ่านไอจีเบสคำสิงห์มีข้อความว่าจะมีสักกี่คนที่ยืนมองแฟนตัวเองทำอะไรบ้าบ้าบอบอ แล้วยิ้มมีความสุขไม่ห้าม ไม่อาย ที่เราหลุดหลุดรั่วรั่วแต่กลับสนับสนุนให้ทำอีก ไปต่อไปให้สุด ใครจะว่ายังไงพี่ตรงก็ไม่สน พี่รักที่เบสเป็นเบส พี่ตรงคือเป็นทุกอย่างแล้วจริงๆ ทั้งพระเอกละคร พี่ชาย บางทีก็เล่นกันเหมือนเล่นกับเพื่อนตอนเด็กๆ งานนี้ก็มาเป็นดูโอร้องเพลงด้วยกันอีก และก็เป็นแฟนที่หนูรักมากๆอีก เราผ่านมาอะไรกันมาเยอะมากๆ ไม่ใช่แค่ข่าวต่างๆที่ทุกคนเห็น แต่มีเบื้องหลังอีกเยอะที่ผ่านกันมา งานนี้หนูดีใจมากๆ ที่ได้ร้องเพลงกับพี่นะคะ หนูเห็นแววตาพี่เวลาพี่ร้องเพลงพี่สนุกและมีความสุขมากๆ หนูมาร้องด้วยสนุกหรือเปล่า คอมเมนต์บอกหนูด้วยนะ หนูขอบอกคำนี้คำเดียวและคำนี้ตลอดไปว่า รักนะคุณแฟน กฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้งยันข้อที่ล้านก็คือห้ามทิ้ง ทางด้านตรงๆ แฟนเนฟหนุนก็ได้เข้ามาคอมเมนต์บอกรักเช่นกัน ธงธงขีดล่างเดอะสตาร์ทเวลสนุกไม่สนุกพี่ไม่รู้รู้อย่างเดียว พี่รักหนูนะครับ ทำเอาแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์เชียร์กันยกใหญ่